สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับนำทุกท่านมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ช่วยรักษาโรคเหน็บชาได้ดีนะครับ ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับ ชาตามเนื้อตามตัวนะครับ โรคประสาทปลายประสาทอักเสบนะครับ รักษาได้ดีนักแลนะครับ นี่นะครับคือต้นว่านแมงมุมนะครับ ตอนนี้เป็นดอกนะครับ ไม่เห็นใบนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่เห็นใบของเขานะครับ เขาจะเป็นดอกนะครับ หน้านี้ใบจะหล่นนะครับ แล้วจะเป็นดอกนะครับ ซึ่งว่านแมงมุมนั้นนะครับ มีหัวอยู่พื้นดินนะครับ มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ แทงลำต้นขึ้นมาเหนือดินแล้วก็เป็นกาบหุ้มนะครับ กาบหุ้มแล้วแตกเป็นใบนะครับ ซึ่งใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ใหญ่ยาวนะครับ 25 ถึง 30 เซนติเมตรสำหรับใบของเขานะครับ กว้าง 10 ถึง 12 เซนติเมตรนะครับสำหรับใบ พอใบร่วงหล่นในหน้าแล้งนะครับ ใบจะหล่นในหน้าแล้ง แล้วจะแทงช่อดอกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นช่อขึ้นมาแล้วก็จะเป็นดอกนะครับ จะแตกดอกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหัวนะครับ ซึ่งคล้ายกับแมงมุมนะครับ คล้ายกับแมลงมุมนะครับ เราจึงเรียกว่าว่านแมลงมุมนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ลักษณะจะเป็นหัวแล้วก็จะเป็นรากนะครับ คล้ายตัวแมลงมุมนะครับ นี่นะครับ ซึ่งว่านแมงมุมนี้นะครับ ว่านแมลงมุมนะครับ ก็มีส่วนนะครับ รักษาโรคเหน็บชานะครับ ปลายประสาทอักเสบนะครับ ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับ ชาตามเนื้อตามตัวนะครับ คือรักษาโรคเหน็บชาได้ดีนะครับ ซึ่งเมื่อมีอาการเหน็บชานะครับ ก็นำไปผานนะครับ ขุดหนึ่งหัวนะครับ ไปผาน 7 ชิ้นนะครับ 7 ชิ้น แล้วก็ตากนะครับ ผึ่งให้แห้งนะครับ ให้น้ำยางเหนียวง่วนเสียก่อนนะครับ ค่อยต้มนะครับ ท่านผู้ชม ต้มดื่มนะครับ วันละแก้วละแก้วนะครับ โรคเหน็บชาของท่านก็จะหายนะครับ ต้มเจ็ดผานนะครับ เจ็ดชิ้นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ และยังมีการช่วยในเรื่องการรักษาพิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงป่องนะครับ ตะขาบนะครับ ต่อแตนต่างๆนะครับ สัตว์มีพิษนะครับ จากเหล็กในของสัตว์มีพิษนะครับ ช่วยรักษาได้นะครับ เมื่อโดนต่อยนะครับ ก็ตัดเอาเลยนะครับ ผานแล้วก็นำมาแปะตรงที่โดนต่อยนะครับ ทารอบๆนะครับ แตะก็จะช่วยในการรักษาพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดียิ่งนักนะครับ สำหรับว่านแมลงมุมนะครับ ท่านผู้ชม นำมาฝากท่านผู้ชมวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ หน้านี้จะไม่เห็นใบนะครับ จะเห็นแต่ดอกนะครับ หน้านี้จะหาง่ายคือดอกนะครับ หน้านั้นก็จะเห็นใบนะครับ นี่นะครับ จะมีดอกแบบนี้นะครับ หน้านี้นะครับ ถึงเดือนเมษายนก็จะไม่เห็นดอกของเขานะครับ ดอกก็จะไม่มีนะครับ จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ และเมษายนนะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่มีดอกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับบ่าวซนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ